สวัสดีค่ะ วันนี้ KruPloy จะพามาติวข้อสอบ TGAT นะคะ ในส่วนของ TGATENG ซึ่งวันนี้ที่เราจะดูกันเนี่ยจะเป็นการเจาะใน part ของ text completion ซึ่งมันเป็น part หนึ่ง เป็นลักษณะข้อสอบส่วนหนึ่งที่อยู่ในภาพรวมของ reading skill เพราะว่าข้อสอบ TGAT จะมี สอง ส่วนคือ speaking skill กับ reading skill เนาะ คราวนี้ในส่วนของ reading skill เนี่ยค่ะ มันจะมีข้อสอบอยู่ สอง แบบหนึ่งใน สอง ข้อสอบนั้นก็คือเป็น text completion ซึ่งถ้าจะทำ text completion ได้คะแนนสูงๆ มากๆ เลยเนี่ย จะต้องรู้จักเรื่องของ grammar แล้ววันนี้ grammar ที่ครูดึงมาเพราะว่ามันเจอในข้อสอบบ่อยก็จะเป็นเรื่องของ conditional sentences เข้าใจภาพนะคะ หลายคนบอก เอ้ย คืออะไรครู conditional sentences คืออะไร conditional sentences เป็นลักษณะของประโยคค่ะ ที่เป็นลักษณะของประโยคสมมุติ ซึ่งวันนี้จะสมมุติกี่แบบจะออกข้อสอบยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะคะ ต้องพูดภาพอย่างนี้ก่อนว่าภาษาสวยๆเนี่ย เราจะเรียกเขาว่า conditional sentences ก็คือลักษณะประโยคสมมุตินะคะ และคราวนี้ ลักษณะประโยคสมมุติเนี่ย ในข้อสอบ TGAT ซึ่ง TGAT แบบใหม่อะ TGATENG อะนักเรียนก็จะชอบถาม KruPloy ว่ายากไหมคะคำตอบคือยากค่ะ <laughs> ไม่โกหกเลย เพราะว่าในส่วนของยากเพราะอะไร ในส่วน speaking skill อันนี้เอาแบบไม่โกหกเลยนะ speaking skill นี่คือจะต้องมีทักษะการสื่อสารเหมือนแบบฝรั่งเลยอะแต่ว่าอ่าขายของอีกแล้ว ในคอร์สเรียนที่ครูสอนเนี่ยครูจะสอนเทคนิคในการตอบข้อสอบแต่ละรูปแบบของ speaking skill ไว้ แล้วก็ในส่วนของ reading skill เนี่ยที่บอกว่ายากก็เพราะว่าหนึ่งในนั้นน่ะของ reading skill อะค่ะ มันคือ text completion ซึ่งเขาเรียกกันว่ากันว่าข้อสอบปราบเซียน ดังนั้นวันนี้จะมาดูกันว่ามันปราบเซียนขนาดไหน และเราจะสยบเซียนยังไงบ้างนะคะ เอางี้ค่ะ ใน text completion ใน text completion สิ่งที่ออกบ่อยคือเรื่องของ conditional sentences นะคะ ซึ่งในข้อสอบจะต้องรู้ไว้เลยว่า ประโยคสมมุติ หรือที่เราเรียกว่าเรียกเป็นภาษาที่เป็นทางการว่า conditional sentences ถ้าเราเรียกภาษาที่เป็นแบบที่เป็นไม่เป็นทางการนะ ก็จะเรียกกันทั่วๆไป อาจจะเรียกว่า if clause อ่ะฮะ ซึ่งในลักษณะประโยค if clause เนี่ยค่ะ มันคือประโยคเงื่อนไขเนาะ ถ้าออกข้อสอบจะมี สาม แบบ แบบแรก แบบแรกใช้งานบ่อยมาก คือการสมมุติสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ ฟังดีนะคะ เป็นการสมมุติสิ่งที่เป็นไปได้ ซึ่งโครงสร้างอ่ะ ถามว่าจะใช้โครงสร้างอะไรนะคะ ใช้โครงสร้าง present simple คู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้คือเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นรูปของอนาคตคือการใช้คำว่า will นะคะ เท่ากับว่ามันจะกลายเป็นประโยคว่าสมมติในปัจจุบันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดได้ก็อาจจะเกิดในอนาคตนะ อย่างเงี้ยเป็นต้น เช่น if you want to get into a good university ถ้าคุณอยากจะเข้ามหาลัยดีๆนะ ถ้าอยากจะเข้ามหาลัยดีๆ เห็นไหมคะ นี่คือ present simple subject บวก verb ช่องหนึ่ง ถ้าอยากจะเข้ามหาลัยดีๆ you will have to study hard คุณจำเป็นจะต้องเรียนให้หนัก you will will บวก verb infinitive เพราะฉะนั้นถามว่าเงื่อนไขแบบที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นได้ไหม ได้ เป็นการสมมุติแล้วมันเกิดขึ้นได้ สอง เงื่อนไขแบบที่สองคืออะไร เงื่อนไขแบบที่สองเนี่ยเป็นการสมมุติในปัจจุบันนะคะ แต่ถามว่าเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้ เป็นการสมมุติในปัจจุบัน แต่ถามว่าเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ หรือเกิดได้ยากมากๆเลยอ่ะ เกิดไม่ได้เช่นอะไร ถ้าครูบอก ครูบอกว่าถ้าครูเป็นผู้ชายนะ ถ้าครูเป็นผู้ชาย ครูนะคะ จะจีบผู้หญิงทีละคน สมมติครูพูดแบบนี้แล้วกัน อันนี้คือประโยคตัวอย่างนะ ถ้าครูเป็นผู้ชายครูจะจีบผู้หญิงทีละคน ทีละคน ทีละคน ถามว่า อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรอ คำตอบคือไม่ได้ เพราะว่าในปัจจุบันครูเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ครูไม่สามารถจะเป็นผู้ชายได้ยกเว้นครูจะไปผ่าตัดแปลงเพศ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในการสมมุติว่าครูจะจีบผู้หญิงทีละคน มันเกิดไม่ได้ มันทำไม่ได้อยู่แล้วอะหรืออย่างครูจะบอกว่า เอาง่ายๆนะ หรืออย่างครูจะบอกว่า ถ้าฉันเป็นนก ฉันจะบินบินไปบนนภา อันนี้เป็นเพลงที่เราชอบร้องใช่ไหม ครูถามว่าในความเป็นจริงอะหนูเป็นนกได้เหรอ ไม่ได้ไง พอหนูเป็นนกไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร หนูบินได้เหรอคะ ไม่ได้ หนูก็จะบินบินไปบนนภาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือ if clause แบบที่สองก็คือ สมมติ ในปัจจุบันนี่แหละ แต่มันสมมติสิ่งที่มันเกิดไม่ได้ไงคะ หรืออย่างบางอันก็คือจะเกิดยากมากๆ เช่น บอกว่าถ้าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเธอ ฉันนะจะซื้อบ้าน ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ป๊อปป๊อปยากมาก <laughs> โคตรยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสมมติแล้วเป็นไปได้ไหม แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือ if clause แบบที่สองเป็นการสมมติในปัจจุบัน แต่เกิดขึ้นไม่ได้ หนูดูภาพอย่างหนึ่งนะคะ ครูจะสอนอะไรให้ ตอนสมัยเด็กๆตอนเวลาที่ครูจำอ่ะ ครูจะใช้การจำว่าถ้ามันไกลจากความเป็นจริง ครูจะผลักมันให้เป็นอดีตมากขึ้นทีละหนึ่ง step เช่นสมมติ if clause แบบที่หนึ่งเนี่ยคือ present sim ใช่ไหมคือ if subject verb หนึ่งประโยคที่สองจะเป็น will ใช่ไหมคะ อันแรก สมมุติในปัจจุบัน เกิดขึ้นได้ไหม เกิดได้ เช่นถ้าเขามา ฉันจะไปอ่ะอย่างเงี้ย ถ้าเขาจะมา ถ้าเขามาฉันจะไป เขามาได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์จะไปไหม มี เพราะฉะนั้นนี่คือ if clause แบบหนึ่งเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะ พอครูสมมุติ ครูจะ ยิ่งเกิดไม่ได้ ยิ่งถ้าเกิดไม่ได้นะครูจะผลักให้มันเป็นอดีตมากขึ้นอีกหนึ่ง step ดังนั้นนะคะ จาก if ที่เป็นแบบที่หนึ่งคือ present subject บวก verb หนึ่ง ถ้ากลายเป็น if clause แบบที่สอง ก็จะกลายเป็นผลักเป็นอดีตมากขึ้นก็คือจาก present sim นะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็น past sim กลายเป็น past sim และเห็นไหมคะ จากหนึ่งผลักเป็นอดีตมากขึ้นคือหนึ่งมาหนึ่งมาสอง จาก will ก็จะถูกผลักให้กลายเป็น would และบวก verb รูปอะไร infinitive เหมือนเดิม เพราะว่า will would เป็น verb ช่วย ถามว่าสมมุติในปัจจุบันใช่ไหม ใช่ เกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เกิดไม่ได้ โอเค ดังนั้นนี่คือการผลักให้เป็นอดีตมากขึ้นนะคะ ครูขออนุญาตนะ ครูให้ดูต่อ เช่นครูบอกว่า if I won the lottery I would buy a new house ถ้าฉันซื้อ ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่ฉันจะซื้อบ้านใหม่ ถามว่ามันยากไหมคุณมันยากมาก ป๊อปมันเกิดยากมาก ความน่าจะเป็นเกิดยากมาก หรือเราบอกว่า I would talk to him if I were you ฉันจะคุยกับเขาแหละ ถ้าฉันเป็นเธอ แต่ถามว่าในความเป็นจริงฉันเป็นเธอได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์จะไปคุยกับเขาไหม ไม่มี แต่ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะคุยกับเขานะ ใส่ดอกจันตรงนี้นิดนึงค่ะ ใส่ดอกจันตรงนี้นิดนึงคือว่า ถ้าเราใช้ verb to be นะคะ verb to be สามารถใช้กับ ถ้าเป็น if clause แบบที่สองนะ verb to be ให้เป็นลงล็อกที่ were ทุกตัว ไม่ว่าจะใช้กับประธานตัวไหนก็ตาม แสดงว่าในประโยค if clause ถ้าต้องการใช้ verb to be if clause แบบที่สองนะคะ ให้ใช้ were ให้หมด ไม่ว่าประธานจะเป็นใคร เช่น I เนี่ย ปกติทุกคนก็จะบอกว่า I ถ้าเป็นรูปอดีตต้องใช้ I was ไม่ใช่เหรอคะ ก็ใช่ค่ะ ไม่เถียง เพียงแต่ว่าตรงนี้คือประโยคสมมุติไง ดังนั้นเนี่ยไม่ให้ใช้ was อะก็จะให้ใช้แต่ were เข้าใจนะ <laughs> หลายคนบอกโหยโคตรเผด็จการเลยอะเออ ก็ข้อสอบมันให้มาแบบนั้น แล้วก็ if clause แบบที่สามค่ะ คืออะไรคะ if clause แบบที่สามก็คือว่าเป็นลักษณะของการสมมุติเรื่องในอดีต แต่ถามว่าเกิดได้ไหม ไม่ได้ เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ก็คืออะไร เกิดไม่ได้ เพราะว่า เกิดไม่ได้ครูเขียนอย่างนี้ดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เกิดไม่ เกิดไม่ได้เพราะว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเกิดไม่ได้เพราะว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นจ้ะ โอเค อ้าวจริง มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าเวลาที่เราสมมุติเรื่องอดีตนะ มันเกิดไปแล้วใช่ป่ะ คนเราอ่ะชอบพูดด้วยความแบบเสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เสียดายกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำหรือไม่ได้ทำเป็นต้นใช่ไหม เช่นเราบอกว่า ถ้าฉันรู้จักเขามาก่อนนะ ฉันคงเป็นแฟนกับเขาไปแล้วแหละ แต่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตคือเราไม่ได้รู้จักผู้ชายคนนี้ เราก็เลยไม่ได้เป็นแฟนกับเขา คนอื่นก็เลยคาบไปกิน แล้วเราก็เลยเป็นนก จิ๊บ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  เข้าใจภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันเป็นเรื่องของอดีตใช่ป่ะ อ่ะ ครูก็ต้อง พอครูสมมุติครูต้องผลักให้มันเป็นอดีตมากขึ้น ผลักให้เป็นอดีตมากขึ้นก็คือก็คือการใช้ past perfect เพราะปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องอดีตอะ มันก็จะเป็น past simple ใช่ป่ะ แต่พอเป็นการสมมุติปั๊บเราก็ต้องผลักให้มันดูกลายเป็นอดีตมากขึ้นก็ต้องใช้ past perfect ก็คือ had บวก verb ช่องสาม และประโยคข้างหลังนะคะ ก็ต้องใช้เป็น would have บวก verb ช่องสาม ประโยคข้างหลังก็ต้องใช้เป็น would have บวก verb ช่องสาม เพราะว่าเป็นการผลักให้เป็นอดีตมากขึ้นจาก would เข้าใจไหมคะ อ่ะ เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นแบบที่สามก็จะกลายเป็น if บวก past perfect past perfect คืออะไรก็คือ subject บวก had บวก verb ช่องสาม ตัวนี้คือ past perfect ข้างหลังก็จะกลายเป็น would เป็นอดีตมากขึ้นของคำว่า would ก็คือ would have นะคะ แล้วก็บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย verb ช่องสาม เกิดได้ไหม ไม่ได้ เพราะเป็นการสมมติเรื่องอดีต เพราะฉะนั้นมันจะตรงข้าม ตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนเราจะชอบชอบแบบเสียดายทุกอย่างในอดีตที่มันไม่ได้เกิดกับตัวเราอะค่ะ แบบไม่น่าจะทำอย่างนั้นไปเลยเนาะ โอ้ ฉันน่าจะทำอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่คืออดีตหนูแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็แค่เอามาเป็นบทเรียนแล้วก็ทำอนาคตต่อไปอย่าให้พลาดแบบอดีตอีกเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่ากับว่าภาพที่เกิดขึ้นก็คือสมมติครูบอกว่า if I had studied hard ถ้าฉันนะเรียนหนักกว่านี้ อันนี้คือรูปอดีตนะ แสดงว่ามันคือการสมมติเหตุการณ์ในอดีต แต่ที่ใช้เป็น past perfect เพราะว่าผลักให้กลายเป็นอดีตมากขึ้น ถ้าเมื่อก่อน ถ้าตอนนั้นฉันเรียนหนักกว่านี้ I would have gotten better grades last semester ฉันก็คงจะได้เกรดดีกว่านี้เทอมที่แล้ว ถ้าฉันเรียนหนักกว่านี้ ฉันคงจะได้เกรดดีกว่านี้เมื่อเทอมที่แล้ว แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในอดีต ฉันเรียนไม่หนัก เขาถึงสมมุติว่าถ้าฉันเรียนหนักกว่านี้ ในอดีตแสดงว่าเรียนไม่หนัก แล้วสองก็คือฉันก็คงจะได้เกรดดีกว่านี้ แสดงว่าเทอมที่แล้วได้เกรดไม่ดี เห็นไหมคะ เลยใช้เป็น would have บวก verb ช่องสาม would have gotten โอเค ดังนั้น วิธีการจำคอนเซ็ปต์ง่ายๆก็อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่า ถ้าเป็นลักษณะ conditional sentence ก็คือประโยคสมมุติเนี่ยนะคะ ให้ tense เนี่ยมันผลักเป็นอดีตมากขึ้น ให้ tense เป็นอดีตมากขึ้นก็คือเก่ากว่าเหตุการณ์จริง เช่นสมมุติในปัจจุบันก็ใช้เป็นรูปอดีต สมมุติรูปอดีตก็ใช้เป็นรูป past perfect นะคะ สมมติปัจจุบันก็ใช้เป็น verb ช่องสอง สมมุติในอดีตก็จะใช้เป็นรูป past perfect ก็คือเป็น had บวก verb ช่องสาม อ่ะมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า <laughs> หลายคนพอจะ get แล้วนะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ต้องเป็น text completion จริงๆค่ะ อ่ะมาดูกันค่ะ เราบอกว่า I'm not tired enough to go to bed. ฉันยังไม่เหนื่อยพอที่จะเข้านอนอ่ะ If I ถ้าฉันเข้านอนตอนนี้ ฉันก็ไม่หลับอยู่ดี คือนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคือฉันไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยพอที่จะแบบง่วงถึงจะเข้าไปถึงจะไปนอนหลับได้ เพราะฉะนั้นครูกำลังสมมุติสิ่งที่ตรงข้ามกับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันอะไม่ได้เหนื่อย ก็เลยสมมุติสิ่งที่ตรงข้าม กับปัจจุบันว่าอะไร ว่าถ้าฉันเข้านอนตอนนี้ ฉันก็ไม่หลับอยู่ดี เห็นไหมคะ ตรงข้ามกับปัจจุบันถึงใช้รูปอดีตของ will ก็เลยเป็น would แสดงว่านี่คือ if clause แบบที่เท่าไหร่ if clause แบบที่สอง ก็คือตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน ก็คือฉันไม่เหนื่อยไง ถึงฉันเข้านอนไปตอนนี้ ฉันก็ไม่หลับอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าก็ต้องใช้เป็นตรงข้ามกับปัจจุบันก็คือ if I ต้องต้องการ verb ช่องสอง go ได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็ต้องเป็น if I went หนูฟังดีๆนะคะ โครงสร้างเวลาทำข้อสอบระวังให้ดี if จะตามด้วย tense if จะต้องตามด้วย tense present sim past sim past perfect และอีกประโยคนึงถึงจะเป็นการใช้ will would หรือ would have ประโยคที่เป็น if จะไม่ตามด้วย will would หรือ would have แต่ประโยคที่เป็น if จะตามด้วย tense เพราะฉะนั้นตรงข้ามกับปัจจุบันก็คือ if I went to bed now ถ้าฉันเข้านอนตอนนี้ I wouldn't sleep ฉันก็ไม่หลับ นี่คือตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนะคะ ว่าถึงเข้านอนตอนนี้ ฉันก็ไม่หลับ เออ ข้อสอง if I were rich ถ้าฉันรวย อันเนี้ยตรงข้ามความเป็นจริงในปัจจุบัน เห็นไหมคะ ถ้าใช้ verb to be ก็ต้องใช้ were ตัวเดียว แสดงว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันฉันรวยไหม ฉันไม่รวย เลยสมมติว่าถ้าฉันรวย ตัวข้างหลังต้องใช้ would can ตัดทิ้ง travel เติม ed ตัดทิ้ง ก็ต้องถ้า would ก็ต้องได้ตัวเดียวคือข้อ C cat คือ I apostrophe d ก็คือ I would travel around the world คือถ้าฉันรวยนะ ฉันก็คงจะเดินทางเที่ยวรอบโลกแล้ว แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคือ ไม่รวยก็เลยไม่มีตังค์จะไปเดินทางเที่ยวรอบโลกนั่นเองค่ะ ข้อ สาม The view was wonderful วิวสวยมาก The view was wonderful วิวสวยมากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เป็นเรื่องในอดีตนะ แสดงว่าหนูกำลังสมมุติตรงข้ามกับอดีต ตรงข้ามกับอดีต แสดงว่าหนูไม่ได้ทำนี่คือ if clause แบบที่เท่าไหร่คะ แบบที่ สาม ค่ะ ตรงข้ามกับอดีตที่เกิดขึ้น คือ if หลัง if บวก tense เพราะฉะนั้นต้องเป็น past perfect คือ had บวก verb สาม ก็คือ if I had หลายคนบอก อุ้ยเจอ had แล้ว had ตัวเดียวไม่พอต้องเป็น had บวก verb สาม ดังนั้นก็ต้องเป็นข้อ d dog คือ apostrophe d dog ตัวแรกคือ had if I had แล้วตามด้วย verb ช่องสามของคำว่า have ก็คือ had เข้าไป if I had if I had had a camera with me ถ้าฉันพกกล้องไปด้วย I would have taken some photos ฉันจะต้องถ่ายรูปติดมาบ้างแหละแสดงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในอดีตก็คือ ไม่ได้พกกล้องไป พอไม่ได้พกกล้องไปก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ก็เลยสมมุติว่าถ้าพกกล้องไปก็คงจะถ่ายรูปติดมาบ้าง เข้าใจภาพนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ เราบอกว่า uh, I want to go out now ฉันอยากจะออกไปข้างนอกตอน I want to go out tomorrow ฉันอยากจะออกไปข้างนอกพรุ่งนี้ but I'm afraid that it might rain แต่ฉันกลัวว่าฝนมันจะตกอะสิ ซึ่งถามว่าพรุ่งนี้โอกาสที่ฝนจะตกเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ ดังนั้นมันคือ if clause แบบที่เท่าไหร่ if แบบที่หนึ่งค่ะ ว่า ถ้าฝนตก มันต้องเป็น if clause แบบที่หนึ่งเพราะเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าฝนจุดๆฉันจะออกไป คนเราจะไม่เดินฝ่าฝน เพราะฉันต้องนึกภาพเลยว่าถ้าฝนไม่ตก ดังนั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็น if ดูดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น if บวก present sim ก็คือ subject บวก verb หนึ่ง และประโยคที่ สอง ก็จะต้องเป็นคำว่า will เห็นไหมแล้วบวก infinitive นี่คือ if clause แบบที่ หนึ่ง คือสมมุติเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า if it present sim ถ้าเกิดมีรูปปฏิเสธต้องใช้ verb to do ก็คือ do หรือ does มาช่วย ถึงจะทำเป็นรูปปฏิเสธได้ ดังนั้น if it doesn't rain if it doesn't rain I go out นี่คือคำตอบของข้อ สี่ ค่ะ ดังนั้นนะตรงนี้ทุกคนเข้าใจภาพแล้วนะคะ ในการที่เราจะเจาะเนื้อหาว่า เอ้ยถ้าเป็นเรื่องของ if clause conditional sentence เนี่ยสามแบบต้องดูกันยังไงบ้าง ดังนั้นถ้าสมมติอันนี้ขายของนิดนึง ถ้าใครชอบสไตล์สอนของครูพลอยนะคะ สามารถลงคอร์สเรียนตะลุยโจทย์ TGAT Eng ของครูพลอย หรือแม้กระทั่งติวสอบ A Level หรือคอร์สเนื้อหาเพื่อเตรียมตัวสอบ TCAS ได้กับครูพลอย Berante นะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทางที่ขึ้นไว้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจของครูพลอยและพี่ๆทีมงานนะคะ ฝากกดกระดิ่ง อ่ะฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ จะได้มีคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ